สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel DoYesThings ทำสิ่งที่ใช่นะครับ Channel ของคนสายทรัพยากรบุคคลที่เน้นการลงมือทำได้ผลลัพธ์กลับมานะครับ มากกว่าไปกวาดเอาทฤษฎีจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มาทำแล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตลอดเวลาที่ทำงานมาก็ เห็นหลายอย่างนะครับ เห็นถึงสัจธรรมหลายอย่างในการทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นะครับ มันก็ทำให้เราเข้าใจในหลาย ๆ เรื่องเนาะสำหรับองค์กรในยุคนี้นะครับ ก็ควรจะพัฒนานะครับ ตัวองค์กรก็ต้องปรับตัว นายจ้างยิ่งต้องปรับตัวนะครับ เพื่อให้ได้ลูกจ้างที่ ได้มาตรฐานและทำงานได้นะครับ ต่างต้องปรับตัวไปพร้อม ๆ กันนะครับ วันนี้เรามาดูคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ หมายเลข 15348 นะครับทับ2558 นะครับ เรื่องอะไรนะครับ เรื่องอะไร ใช้อารมณ์ขาดวุฒิภาวะในการเป็นผู้บริหารเป็นเหตุแห่งการเลิกจ้างได้นะครับอ่ะ บางทีเนาะผู้บริหารเนาะมันก็ ถ้ามันถึงเวลาถ้ามันไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องจัดการกันเนาะเรามาดูกันในรายละเอียดดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ เรื่องราวโดยสรุปนะครับ ลูกจ้างเข้าทำงานกับนายจ้างในตำแหน่งระดับบริหารอายุงานโดยรวมนะครับ เกือบ 3 ปีนะครับเกือบ 3 ปี ลูกจ้างไม่ได้ทำผิดวินัยหรือข้อบังคับนะครับ แถมมีผลงานในความรับผิดชอบดีด้วย โอ้โห ไม่ได้ทำผิดวินัยหรือข้อบังคับใดๆนะครับ แถมมีผลงานในความรับผิดชอบดีด้วยนะครับ แล้วมันเป็นยังไงต่อไปนะครับ ลูกจ้างถูกเลิกจ้างให้มีผลทันทีนะครับ ก่อนอายุงานครบ 3 ปีด้วยเหตุขาดวุฒิภาวะในการปฏิบัติงานในตำแหน่งบริหารที่ตนรับผิดชอบอยู่ นะครับ โอ้ ขาดวุฒิภาวะในการปฏิบัติงานในตำแหน่งบริหารที่ตนรับผิดชอบอยู่ ทั้งที่มีผลงานด้วยนะ มีผลงานด้วยนะครับ มีผลงานด้วยนะ มีผลงานด้วย นะครับ นายจ้างเลิกจ้างนะครับ โดยจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชยตามอายุงานแก่ลูกจ้างนะครับ ภายหลัง จากวันที่เลิกจ้างประมาณ 3 อาทิตย์หลังจากนั้นนะครับ ก็จ่ายให้หมดเลยนะครับ จ่ายให้หมดเลยนะครับ ลูกจ้างนำเรื่องฟ้องศาลแรงงานกลาง นะครับ ผลคำพิพากษาคือให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม3 ล้านนะครับ ก็ประมาณ 10 เท่าจากค่าจ้างนะครับ จากดูรายละเอียดในฎีกาเนาะ3 ล้าน โอ้โห3 ล้านนายจ้างก็ นะ อ่ะเราไปกันต่อนะครับ นอกจากค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมลูกจ้างยังฟ้องให้นายจ้างจ่ายเงินอื่นๆที่เกิดจากลูกจ้างเสียโอกาสที่จะมีอายุงานเกือบ 3 ปีด้วย นะครับนายจ้างอุทธรณ์ต่อศาลฎีกานะครับ ในประเด็นทั้งหมดนี้นะครับ ศาลฎีกาพิจารณาประเด็นเลิกจ้างดังกล่าวนะครับ พบลูกจ้างขาดวุฒิภาวะในการเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ ใช้อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับ เพื่อนร่วมงานนะครับไม่อาจทำงานด้วยได้นะครับ ลูกน้องในการดูแลลาออก 2 จากทั้งหมด 4 คน 2 จาก 4 คนครึ่งหนึ่ง 50% นะครับ ลูกน้องอยู่ไม่ได้เพราะอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับ นายจ้างก็เลิกจ้างเลยนะครับ แต่ในรายละเอียดฎีกาก็จะมี story ของมันนะครับ ต่อเนื่องมานะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกนะครับ ในรายละเอียดของฎีกาเนี่ยพบว่าลูกจ้างก็มีความสามารถด้วยทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ อารมณ์แรงของมันแรงนะครับ ของมันแรงจนลูกน้องอยู่ไม่ได้นะครับ ก็นายจ้างก็เลยจำต้องเลิกจ้างนะครับ เพราะลูกน้องหายไปครึ่งหนึ่งแล้วที่เป็น key man นะครับ ผลสำคัญที่มีผลต่อผลงานนะครับ 4 ก็ไปซะ2เหลือแค่2คนนะครับ เหลือแค่2คนนะครับ ศาลฎีกาท่านว่าคุณสมบัติในการเป็นผู้บริหารและความสามารถในการบังคับบัญชาบริหารจัดการในองค์กรเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งนะครับ ในรายละเอียดคำพิพากษาเนาะศาลท่านพูดไว้ว่าชัดเจนว่ามันจำเป็นต้องมีนะครับ การที่ลูกจ้างไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้เหมาะสมกับตำแหน่งจนเป็นเหตุให้นายจ้างเลิกจ้างจึงไม่ใช่การกลั่นแกล้งนะครับ เป็นการเลิกจ้างที่มีเหตุอันควรไม่ใช่ไม่เป็นธรรม พิพากษายกฟ้องนะครับนายจ้างชนะ นะครับ คือนายจ้างเขาจ่ายหมดทุกอย่างแล้วที่เกี่ยวข้องนะฮะ สินจ้างในการบอกล่วงหน้าค่าชดเชยนะครับเขาก็จ่ายนะครับ แต่ลูกจ้างเนี่ยไปฟ้องเอาค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับ สุดท้ายนายจ้างชนะนะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณานะครับ การที่ผู้อยู่ในตำแหน่งมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนและไม่เหมาะสมสร้างผลกระทบต่อองค์กรของนายจ้างสามารถเป็นเหตุแห่งการเลิกจ้างได้ นั่น ไม่ได้กลั่นแกล้งด้วยนะครับ ไม่ถือว่ากลั่นแกล้งนะครับ ซึ่งถ้ามันมีเหตุการณ์ มีอีเวนต์ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วโอ้โหมีคนอยู่ไม่ได้ มีทำ exit interview เขาบอกเลยปัญหาเขาอยู่ในที่เขาออกเนี่ย โอ้ หัวหน้างานหรือผู้บริหารที่อยู่ในตำแหน่งนี่ พึงระวังนะครับ มันเป็นเหตุแห่งการเลิกจ้างท่านได้นะครับ แต่ท่านก็ต้องได้ค่าชดเชยนะท่านต้องได้ค่าชดเชยนะครับ ไม่ถือว่าท่านกระทำผิดนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ฟิตนะไม่ฟิตกับตำแหน่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ เรียนรู้นะครับ ก็คือ เรา มีความสามารถไม่พอนะครับวุฒิภาวะมันต้องถึงด้วยนะฮะไม่ถึงเนี่ยนายจ้างเขาถ้าเขาจะเอาออกเนี่ยแล้วเขาก็จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายด้วยเขาก็ทำได้นะครับเขาก็ทำได้ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอ1 Subscribe นะครับและกดติดตามเพื่อจะได้รับชมคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับในสายทรัพยากรบุคคล สายการบริหารคนบริหารองค์กรนะครับ ให้ทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับผม